C G N T V.
สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในหัวข้อของพระธรรมฮาบากุกนะครับ บทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบเก้า หัวข้อก็คือแม้ขาดแคลนยากจน ยัง ร่าเริงยินดีในพระเจ้า
ฮาบากุกบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบเก้า
คำอธิษฐานของฮาบากุผู้เผยพระวจนะตามทำนองชิกิโอโนต ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ได้ยินกิตติศัพท์ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ยำเกรงพระราชกิจของพระองค์ ในสมัยของข้าพระองค์ ขอจงรื้อฟื้นพระราชกิจนั้นขึ้นใหม่ ในสมัยของข้าพระองค์ ขอทรงแจ้งให้ทราบทั่วกัน เมื่อกริ้ว ขอทรงระลึกถึงพระกรุณา พระเจ้าเสด็จจากเทมาน องค์บริสุทธิ์เสด็จจากภูเขาปาราน เสลา ความสง่างามของพระองค์คลุมทั่วฟ้าสวรรค์ และโลกก็เต็มด้วยคำสรรเสริญพระองค์ พระรัศมีของพระองค์ดังแสงสว่าง มีลำแสงแวบมาจากพระหัตถ์ของพระองค์ ที่นั่น พระองค์ทรงซ่อนฤทธานุภาพของพระองค์ โรคระบาดเดินนำหน้าพระองค์ ภัยพิบัติมาชิดตามหลังพระองค์ พระองค์ทรงยืนและเขย่าแผ่นดิน พระองค์ทอดพระเนตรและทำให้ประชาชาติตกใจตัวสั่น และบรรดาภูเขานิรันดร์ก็แตกเป็นเสี่ยงๆและเหล่าเนินเขาอันอยู่เนืองนิดก็ยุบต่ำลง การเสด็จของพระองค์ก็เป็นดังดั้งเดิม ข้าพเจ้าได้เห็นเต็นท์ของคนคูชันอยู่ในสภาพทุกข์ใจ และม่านเต็นท์ของแผ่นดินมีเดียหวั่นไหว ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงพระพิโรธแม่น้ำหรือ พระองค์กริ้วแม่น้ำหรือ พระองค์ทรงโกรธทะเลเมื่อพระองค์ทรงม้า คือทรงรถรบแห่งชัยชนะหรือ พระองค์ทรงเอาคันธนูออกมา แล้วใส่ลูกธนูไว้ในสายของมัน เสลา พระองค์ทรงแยกแผ่นดินด้วยแม่น้ำ ภูเขาทั้งหลายเห็นพระองค์แล้วบิดเบี้ยวไป กระแสน้ำเชี่ยวกราดก็กวาดผ่านไป ที่ลึกก็ส่งเสียง มันชูมือของมันขึ้นเบื้องสูง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หยุดนิ่งบนที่สูง เมื่อแสงแห่งลูกธนูทั้งหลายของพระองค์พุ่งผ่านไป เมื่อแสงแวบวาบแห่งหอกของพระองค์พุ่งไป ด้วยความกริ้ว พระองค์เสด็จไปเหนือพิภพ ด้วยความโกรธ พระองค์ทรงเหยียดย่ำบรรดาประชาชาติ พระองค์เสด็จออกมาเพื่อช่วยประชากรของพระองค์ให้รอด เพื่อช่วยผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ให้รอด พระองค์ทรงตีหัวเจ้าบ้านของคนอธรรมจนแหลก ทิ้งให้เปลือยเปล่า ตั้งแต่ขาอ่อนจนถึงคอ เสลา พระองค์ทรงแทงหัวหน้านักรบของเขา ด้วยหอกทั้งหลายของเขาเอง ผู้มาอย่างพายุหมุน เพื่อจะกระจายข้าพเจ้าเสีย พวกเขาจะเปรมปรีดังว่ากินคนจนในที่ซ่อนตัว พระองค์ทรงย่ำไปบนทะเลด้วยบรรดาม้าของพระองค์ ทำให้น้ำมากหลายปั่นป่วน ข้าพเจ้าได้ยิน และท้องของข้าพเจ้าก็สั่นเทา พอได้ยินเสียง ริมฝีปากของข้าพเจ้าก็สั่น กระดูกของข้าพเจ้าก็ผุพัง และข้าพเจ้าก็สั่นเทาอยู่ในที่ของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะคอยวันแห่งความลำบากอย่างเงียบๆ คือวันที่จะมาถึงประชาชนที่บุกรุกพวกเรา แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไป ทุ่งนามิได้ผลิตอาหาร แม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้า เหมือนตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลาย ถึงหัวหน้านักร้องประสานเสียง พร้อมกับเครื่องสาย
ในพระธรรมฮาบากุกบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ย ก็เป็น เรื่องต่อเนื่องที่ฮาบากุกได้บรรยายว่า เขาได้ยินกิตติศัพท์และพระราชกิจของพระเจ้า ที่บันทึกเช่นนี้เนี่ยก็ต้องการสื่อสารให้กับทุกคนให้รู้ว่า พระเจ้าได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์อยู่เสมอตั้งแต่ยุคตั้งแต่ นำให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยออกมาจากอียิปต์ก็เป็นกิตติศัพท์ที่เล่าลือกันไปนะครับหลายครั้งทีเดียว ประเทศชาติต่างๆเนี่ยก็เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำการของพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ ที่สามารถทำให้อิสราเอลออกจากการเป็นทาส ในอียิปต์เข้าสู่คานาอันได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยฮาบากุกได้ยังคงได้บรรยายต่อไปว่าพระเจ้าทรงรื้อฟื้น พระราชกิจของพระองค์ขึ้นใหม่ อยู่เสมอนะครับสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะล่วงไปเนี่ยพระองค์ก็สามารถทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ กำลังยืนยันว่า พระเจ้าได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์อยู่เสมอ พระเจ้าเสด็จมาด้วยสง่าราศี ประสงค์ให้ทั้งโลกได้สรรเสริญพระเจ้าอันนี้จะเป็นภาพที่อาจจะพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต เป็นเหมือนคำพยากรณ์ที่ว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองเนี่ยโลกทั้งโลกก็จะสรรเสริญทุกเขาจะคุกลงแล้วก็สรรเสริญ องค์พระเยซูคริสต์ผู้มาพิพากษาคนทั้งปวงนะครับ นอกจากนี้แล้วยังบรรยายว่าพระเจ้าได้ทรงครอบครองและควบคุมอยู่เหนือบรรดาสรรพสิ่ง พระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งเป็นผู้สร้างมนุษย์ ประเทศชาติต่างๆเนี่ยอยู่ภายใต้การครอบครองสูงสุดของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย ฮาบากุกก็ได้พูดย้ำลงไปอีกนะครับว่าพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์ให้รอด ตรงนี้ต่างหากที่ให้เห็นความสำคัญว่าหลายครั้งทีเดียวประชากรของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในสภาพที่ทนทุกข์ ทุกข์ยากเป็นเฉลย แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อถึงเวลาพระองค์ก็จะเสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์ให้รอดเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงใช้โมเสส นำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ฉันใดพระองค์ก็ทรงให้พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาช่วยมนุษย์ให้รอดจากความบาปเช่นเดียวกัน นั้นฮาบากุกเองเนี่ยเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่ ด้วยความอดทนรอคอยอย่างเงียบๆก็ใช้ประโยคว่าอย่างอยู่อย่างเงียบๆแสดงว่ากำลังไตร่ตรองใคร่ครวญ ฮาบากุกเริ่มต้นบทที่หนึ่งด้วยคำถาม แล้วพระเจ้าทรงตอบว่านิมิตต้องรอเวลานะ แล้วบทที่สามกำลังพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่จะมาภายหลัง แล้วในตอนท้ายของบทที่สามเนี่ยเป็นเป็นภาพที่งดงามนะครับที่ฮาบากุกได้บรรยายว่า ถึงแม้ ต้นมะเดื่อจะไม่มีผล ถึงแม้ไม่มีฝูงสัตว์ในโรงนาแต่ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงยินดีในพระเจ้าอยู่เสมออันนี้ให้แสดงให้เห็นนะครับว่าในท่ามกลางความขาดแคลนและขัดสนเนี่ย เขายังคงร่าเริงยินดีในพระเจ้าอยู่ก็แสดงว่าอะไรครับก็แสดงว่าเขาได้รับคำตอบแล้วเขาได้พบกับความหวังแล้วเขาได้สิ่งที่หนุนจิตชูใจแล้ว ที่จริงสถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือทัศนคติความคิดที่มีต่อปัญหามันเปลี่ยนไป เขาได้เปลี่ยนความคิดมุมมองต่างๆมันเปลี่ยนไปพระเจ้าได้เปลี่ยนความคิดทัศนคติของฮาบากุกได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เขาเห็น อาจจะเห็นไปถึงอนาคต ทั้งที่ตอนนี้สภาพ แวดล้อมสังคมก็ยังเลวร้ายอยู่แต่เขาสามารถที่ยังคงร่าเริงยินดีในพระเจ้าได้ฉันใดพระเจ้าก็ต้องการให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกันนะครับ งั้นเรามาดูนะครับว่า เราจะนำบทเรียนจากฮาบากุกบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ยไปใช้ยังไงมีทั้งหมดอยู่เจ็ดประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่ง พระเจ้ายังคงกระทำการของพระองค์อยู่เสมอจงวางใจ พระเจ้าไม่ได้ผู้ที่สร้างโลกมาแล้วก็ปล่อยให้โลก ไปตามยถากรรมไม่ใช่นะครับพระองค์ยังทรงกระทำการของพระองค์อยู่เสมอพระองค์ยังควบคุมดูแลอยู่เสมอพระองค์พร้อมที่จะเข้ามาแทรกแซงในทุกเหตุการณ์ได้ งั้นเราต้องมีความเชื่อวางใจในพระเจ้า ประการที่สองนะครับ สิ่งที่แตกสลายพระเจ้าสามารถซ่อมสร้างขึ้นใหม่ได้เสมอ หลายครั้งเรามีประสบการณ์นะครับแก้วที่แตกไปแล้วเนี่ย จะจะเอามาประสานได้ไง หัวใจที่แตกสลายไปแล้วเนี่ยจะคืนกลับมาได้ไง อย่าลืมนะครับพระเจ้าเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการซ่อมสร้างคงสามารถซ่อมสร้างขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมและดียิ่งกว่าเดิมซะอีกนะครับ สาม เราร่วมใจกันทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จที่จะทำให้ทั่วโลกสรรเสริญพระเจ้านี่คือพระประสงค์พระเจ้าพระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้า ต้องการให้โลกทั้งโลกได้สรรเสริญพระเจ้า อย่างที่พระองค์สมควรอย่างที่เราสมควรนะครับพระเจ้าสมควรได้รับการสรรเสริญเพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคน และพระองค์ทรงรักและห่วงใยทุกคน สี่พระเจ้าทรงไว้ซึ่งสิทธิอำนาจครอบครองสูงสุดจงยำเกรงพระเจ้า เราเห็นว่าครับว่าความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับประชากรของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เชื่อในพระเจ้าแต่คนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยเขาก็ขาดความยำเกรงพระเจ้า เขาก็ตกอยู่ภายใต้การพิพากษาพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เขากลับใจใหม่แล้วก็มายำเกรงพระเจ้า ห้าข่าวประเสริฐคือพระเยซูคริสต์เสด็จมาช่วยคนบาปให้รอดนี่คือข่าวประเสริฐที่พระเจ้าต้องการให้เราประกาศออกไป ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า พระเยซูคริสต์เสด็จมาให้ช่วยคนบาปให้รอด หก เราเรียนรู้ที่อดทนรอคอยอย่างเงียบๆด้วยความหวังใจในพระเจ้า หลายครั้งการบ่นการต่อว่าพระเจ้าเนี่ยมันก็เป็นการระบาย แต่พระเจ้าต้องการเราเรียนรู้ที่อดทนอย่างเงียบๆอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงตอบในเวลาของพระองค์นี่คือความหวังใจในพระเจ้า เจ็ดนะครับ ต่อให้ สูญสิ้นทุกอย่าง แต่ยังมีพระเจ้าเราจึงเปรมปรี ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ยากในสถานการณ์นะครับ หลายครั้งทีเดียวเนี่ยเราไปติดยึดกับสิ่งที่เรามี จนเราลืมว่าเรามีพระเจ้า งั้นเราก็กลับมาทบทวนอย่างที่ฮาบากุกได้ทบทวนว่าเออเขามีพระเจ้านี่ การมีพระเจ้านั่นคือมีทุกสิ่ง ต่อให้ไม่มีทุกสิ่งรอบตัวนะฮะฝูงสัตว์ไม่มี ผิดผลไม่มียากจนข้นแค้นแต่มีพระเจ้าเนี่ยกลับพบว่านี่คือ ทุกสิ่งที่เราสามารถเปรมปรีในพระองค์ได้และพระองค์ต้องการให้เราเป็นเช่นนั้นนะครับพระเจ้าจึงเป็น ความหวังใจของเราพระเจ้าจึงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ จากฮาบากุกเช่นเดียวกันนะครับฮาบากุกก็ขึ้นต้นด้วยคำถามนะแต่จบลงด้วย โอ้โหความชื่นชมยินดีมันก็เป็นบทเรียนที่ดีเมื่อเราได้ทบทวนทั้งหมดของฮาบากุกทั้งหมดสามบทนะครับ ก็ขอให้เราได้สงบใจอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมฮาบากุกที่เตือนสอนเราว่าถึงแม้ในสภาพที่ยากจนข้นแค้นแต่ยังคงร่าเริงยินดีในพระเจ้าอยู่เสมอเพราะพระองค์ทรงกระทำภารกิจของพระองค์อยู่พระองค์พร้อมที่จะช่วยประชากรของพระองค์และทุกคนให้รอด ด้วยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เราจึงขอบพระคุณพระเจ้าที่เราจะอดทนรอคอยด้วยความหวังใจในพระองค์เสมอ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ใช่พรครับ ขอทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน YouTube และใน Facebook ของ cgntv thai และขอให้ได้แบ่งปันนะครับว่าท่านได้รับประโยชน์อะไรในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ